เดี๋ยวเราจะต้องรื้อแผงน้ำตกออก ระบบทุกอย่างรื้อออกหมด
โหไม่ตื่นเลย
ตำมีคิดดัดแปลงนั้นกำลังงงอยู่ โจทย์แต่ละบ้านไม่เหมือนกันนะฮะไม่มี concept ในการติด โอเค วันนี้เรามาทำระบบกรอง ถังกรอง200 ลิตร ให้กับบ้านลูกค้าแถวพระราม6ครับ โอเคอันนี้คือบ่อเดิมของลูกค้า น้ำตกในตอนมาเขายกกัน3คนมาได้ เดี๋ยวเราไปดูทีมงานก่อน นับ1นับ2นับ3โอ้สบาย เหลือ เดี๋ยวเราจะต้องรื้อแผงน้ำตกออก เลิกใช้ ลูกค้าไม่เอาแล้วเสียงน้ำตก ระบบทุกอย่างรื้อออกหมด บอกว่าไม่เชื่อไหนดูดิเป็นปูแล้วเป็นอะไร ไม่ใช่เคาะตรงนั้นดิ ปกปกปกไม่ใช่ปูน ต่ำๆนะต่ำๆ เอาต้องใช้เครนไหม เดี๋ยวไปเช่าเครนมา
เด็กไม่ต้องลงในบ่อในบ่อมันลื่น เล็กอย่างนั้น
โอเค ยกภูเขาออกจากอกได้แล้วไม่ใช่ยกน้ำตก ออกจากบ่อได้แล้ว
ฮะ ฉีดไม่ออกอ่ะ
เคลียร์พื้นที่ ให้สะอาดเรียบร้อยก่อน ค่อยวางระบบ
นี่ไง
เดี๋ยวกำลังเริ่มต้นเซตถังกัน เคลียร์อุปกรณ์อะไรครบก่อน ติดถังใบเดียวนะวุ่นวายแบกมาทั้งคันเลยนะทั้งรถ เดี๋ยวนะเซตนี้กำลังเซตปั๊มน้ำ สะดือบ่อเทียมแล้วก็ skimmer อันนี้คือสะดือบ่อเทียมขนาดหน้าจาน6นิ้ว ท่อออก1นิ้ว skimmer โจทย์แต่ละบ้านไม่เหมือนกันนะฮะไม่มี concept ในการติด มีเพียงแค่หลักการเท่านั้นเองแล้วมาประยุกต์ใช้เอา
จับตัวปั๊มอย่าไปจับอย่างนั้นเดี๋ยวหัก เดี๋ยวสักตัว ตัดออกมาข้างนอก
โอเคตอนนี้เราก็ได้ชิ้นงานแล้ว เดี๋ยวรอเข้าไปประกอบเข้ากับชุดถัง มาดูการพ่นท่อนะ ไอ้พ่นที่ท่อแล้วทำไมมันมาที่เสื้อด้วยอ่ะ
เฮียไม่ต้องประจานเขาก็ได้ โอ้
ไม่ได้ประจานเขามาดูอะไร เก็บตรงนี้หน่อยนะ
อืม
นั่นอ้าว
นั่นโอ้ยโทษโทษโทษพี่โอ้ยผมไม่ได้ตั้งใจ
เอาเลยอีกแล้ว
ไม่ได้ตั้งใจโถพี่อย่าทำ
เลยตลอด
ติดตั้งถังกรองนะครับใบเดียว อุปกรณ์ที่ใช้หลายอย่างอยู่ กว่าจะเป็นรูปแบบงานได้งานระบบได้ เดี๋ยวท่อเราเก็บงานดำให้นะท่อน้ำดีขนาด3 นิ้ว เดี๋ยวจะมาปล่อยพ่นทางหัวบ่อทางฝั่งนี้ ระบบสูบน้ำจะอยู่ใกล้ๆถังทางโน้น พร้อม skimmer เดี๋ยวเก็บงานด้วยต้นไม้อีกทีตกแต่ง ให้ระบบดูเนียน
วางนี่ของสดอ่ะ
โอเคเดี๋ยว งานต่อไปเนี่ยมาเตรียม จัมไฟของปั๊มน้ำเข้ากับระบบ timer ตั้งเวลาเปิดปิด air link ความยาว1 เมตรจากหัวบ่อ ท่อน้ำดีเป็นน้ำที่ปล่อยจากการกรองแล้วทิศทางของน้ำ มุ่งเข้าไปหา skimmer เพราะบ่อ slope ไปทางโน้นอันนี้นะครับเราจะได้ระบบกรองที่มีคุณภาพ นี่หน้าจานดูดผิวหน้าน้ำกำลังทำงาน ข้างล่างเป็นสะดือบ่ออยู่ใต้น้ำ ต่อไปก็ย้ายต้นไม้กลับครับตกแต่ง บ่อให้ลูกค้า โอ้โหไม่น่าเชื่อเห็นตัวแค่นี้ยกกระถางขนาดใหญ่นี้ได้อะเนี่ย ระวังลื่น โอเค หลังจากที่วุ่นวายเรื่องจัดสวนกันสักพักหนึ่ง ก็ได้ข้อยุงลงตัวแล้ว โอเค เสร็จสิ้นภารกิจการติดตั้งถังกรอง 200 ลิตร พร้อมระบบดูดผิวหน้าน้ำ skimmer ระบบออกซิเจน